กากระเจียวละออนะ ตรงนี้ก็ กระเจียวหนาแน่นอยู่ มันก็เลยได้ดอกมาดอกหนึ่ง นี่ แค่เดียว กระเจียวป่า มาดูต้นปรงป่า ปรงป่า ออกลูกเหมือนไอ้นั่นเลยอะอะไรนะ เนี่ยแบบเนี้ย เหมือนอะไรวะ เหมือนอะไรสักอย่าง สิมีไหม อุ้ยตะขาบป่า ขอโทษด้วย ไม่รู้อ่ะนี่ก็กระเจียวป่า ในป่ามีอะไรให้เรา ดูเยอะมากเลยค่ะ นี่ก็โพรงไม้ป่า โพรงนะเป็นโพรงของไม้ อันนี้เหรอ เนี่ยต้นมันป่า เดี๋ยวพอถึงหน้ามันก็จะมีลูกอีกเนาะ แต่เมื่อกี้ก็มีหมาป่า <laughs> พ่อมาวางไกด์ไว้ว่าเป็นดอกกระเจียวหรือเปล่า1 2 3นี่จ้า ดอกกระเจียวป่า แต่เดียว ปรงป่า ปรงป่า เปราะป่า บุกป่า แต่เดียว <laughs> กากระเจียวป่า เราต้องขยับเขาก่อนเพื่อที่จะหาองศาแล้วก็ พี่โกะมาแล้ว นี่โห ยาวมากเลยนะ ต้องมีเยอะแถวนี้ กระเจียวป่า
เพื่อนเนอะเนี่ย พวกเราบ้านตู้ตรหน้าถ่ายมากเลยไปถ่ายแล้วเป็นวิว
อุ้ย มีหนอนป่าด้วย
มันมีก้อนหินมีน้ำ
หน้าบันดางโปะ
นู่น
ข้างนอกบอก
ยังลกต่อกัน
นี่อู้
เตเละ มาสต็อปใต้ก็บานจรนเนาะ
จ้า
มองดูแล้ว
ตรงป่า
แต่ที่ควรลง
จ้าน้องเอ๋ย ทั้งสองอันเลยนะคะ1 2 3นี่ว้าเอาอันน้อยมาด้วยมันมาด้วยกัน ใส่ลงไปเลย นี่คือสระป่าเป็นธารน้ำตกนะแต่มันมาสิ้นสุดตรงนี้แหละแล้วก็รวมเป็นแอ่งน้ำ อยู่ที่ป่านะคะ นี่มีก้อนหินโขดหินมีผักธรรมชาติเขาเรียกผักแว่นนะอยู่ตรงโขดหินนั่นน่ะ คือผักแว่นเดี๋ยวไปตรงกลางๆเราจะเห็น ชัดกว่านี้นะ ว่าเนี่ย มาเรามาถ่ายเก็บภาพตรงนี้ก่อนภาพหมู่ก่อนพี่โป๊ะที่เป็นวิวแบบ
เออ ไม่เห็นหายต้อง น้องบ้านจกละเนาะ โอ้โหก็
ซ้ำ
แม่ถ่ายเดียวๆด้วย
เออค่ะเดี๋ยวให้โป๊ะหน่อย
อ่ะ
ทำคลิปเหรอ ยามสายนะนี่อากาศดีมากเลยมีแดดออกมาแล้วแล้วก็เพิ่งฝนตกมีก้อนหินด้วยค่ะ ในนี้น่าจะมีไตรจังวานะ มีปุ๊ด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 เห็นไหมเหมือนฝนตกเลย ไตรจังวาปลาธรรมชาติ ผุดผุดเต็มเลยค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงเพื่อนอยู่ในป่านั้นด้วยนะคะ <laughs> ตะโกนเรียกกันนะคะเพื่อนเยอะมาก การมาเก็บ ผักเก็บเห็ดป่าของเรานะคะนี่ป่าฝั่งนู้นเราได้ผลงานขนาดนี้เลย มีเปราะมีดอกกระเจียวมีบุกด้วยค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูป่านู้นต่อ